แล้ววันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาที่ The Conjuring Universe Tour กันนะครับ มาที่ ICONSIAM นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า The Conjuring Universe Tour เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ พอเรามาถึงที่ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะ เราสามารถซื้อตั๋วจาก Klook มาได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาซื้อตั๋วที่หน้างานก็ได้นะครับ
อ๋อลูกค้าโชว์ที่หน้าประตูค่ะเข้าได้
อันนี้สามารถถ่ายข้างในได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ขอบคุณครับ
ข้างในนะครับเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้นะครับ แล้วก็เก็บภาพได้นะ แต่สิ่งสำคัญที่เราจะถ่ายไม่ได้ก็คือเราไม่สามารถถ่ายเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ข้างในนั้น
ทัวร์
ก็ทำดีเนาะ
แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้างานนะครับ เราก็เดินเข้าไปที่ทางเข้าได้เลย อันนี้ผมมารอบหนึ่งทุ่มนะ ก็คนไม่เยอะมากนะครับ ในช่วงช่วงนี้ที่ผมมา
ดีครับ ชื่ออะไรครับ
แล้วเราก็จะได้การ์ดสองใบมานะครับ พอเรามาถึงด้านหน้านะครับ เราก็เดินเข้าไปนะ เขาก็จะมีการจัดเตรียมมีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่นะครับ เราสามารถฝากกระเป๋าได้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ากระเป๋าที่เราเอามาเนี่ยมันใหญ่และเกะกะ เราเอาไปฝากไว้ก่อนได้นะ
ไม่ได้มา
เวลาเรามานะครับ เราก็จะมาเป็นกลุ่มๆนะ เขาก็จะจัดให้เราเข้าไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มนะ
รอในห้องก่อนนะคะ
แล้วเราก็มาเข้าไปกันเลยดีกว่าครับ
Cases investigated by the famous Ed and Lorraine Warren. Most phenomena in our universe can be explained by human reasoning or scientific understanding. However, certain events are still shrouded in mystery. So what causes events like this to unfold? At first, people witness abnormalities, like shadows or strange sounds. Feeling of another presence grows in the second stage. The people and things that are meaningful to you can protect you from being possessed by dark forces. I hope you're ready for it. Now, gather your belongings, stay close together. I hope you can finish what I couldn't. I have faith in you. Good luck.
เจ็บปะเนี่ย อืม อืม เดี๋ยวลอง อะไรปะ เรา ดูอยู่ก็ดูนี่ไง หัว หัวร้อน เมื่อกี้มันมีเลือดไปแล้ว
是 annabelle 的工厂。哦，安娜。
ห้องรับนะคะ
เอ๊ะ annabelle โอ้ย这太黑了吧！
ลงจะถ่ายป่ะ
โอ้ย
มันเป็นเทคโนโลยีใหม่
它应该是有一些走过来会有，
เอ๊ะเขาชม
它应该是有一些走过来会有这种感觉。
Giraffe Danger นี่ห้องห้องเก็บของ
ดาบญี่ปุ่น ห้องที่เก็บของที่เอามาใช่ไหม
อืมใช่ห้องเก็บของ
是啊，它是会影响进去。
那 MISSME。
ไปดู
ถ่ายเหรอ นั่งเหรอ เฮ้ย ทำไมส่งร้องไห้ไม่เอา ไม่เอาอะน่ากลัว ทำไมอ่ะ ไม่มีได้ไหมอ่ะ
ป่ะ นั่นเดี๋ยว
那边没有，还有互动。
ไปต่อ อันนี้เป็นตัวลิงอะลิง ลิงในตำนาน
อ๋อใช่
อืม ตกใจ นึกว่าตก ไม่เลย
อะไรอ่ะ
มาเลยปะ ไปปะ
หืม
ไปแล้ว
ขอเก็บโทรศัพท์หน่อย
ไปไปแล้ว
มันจะโตมันจะ
นี่ เห็นในกระจก
ไหน
เห็นในกระจก
是模仿的那个东西，那个幽灵一闪一闪突然靠近的那个东西。
เอาเมื่อกี้แหละเอารูปรูปถ่ายข้างลงนะถูกแล้วเอาเมื่อกี้แหละแนมหมดแล้ว
พอแล้วค่ะ เอาเอากลัว
เอาละไป
เอ๊ะ เอา ไม่เอานะ มึงคงจูดี้สองเรา
ฮะ
เออน่ากลัว
ห้องของบิลลี่
เออมันเป็นคิวของครอบครัว
เห็นไหม โอ้ยติด <laughs> ติด โอ้ยชน โอ้ย ชน โอ้ย ออกมาที่เดิม
อ้าวเหรอ
ใช่ป่ะ ออกมาที่เดิมป่ะ
เยอะมาก
มันหมุนเองได้ป่ะ
ได้ไม่ได้
เออ หมุนไปยัง
หลุดไปแล้ว
โอ้โห ไปแล้ว
ฮะ
ไปต่อแล้ว ห้องนั่งเล่นของ อ๋อไอ้โซฟานี้เหรอ ใช่ไหมโซฟาเนี้ย
ก็จะใช่ที่อยู่ข้างล่างบ้าน
อ๋อ
เราไปทางไหน
เออแล้วเราไปหาประตูปิด แล้วเสียงร้องเมื่อกี้คนร้องหรือว่าที่นี่ร้อง
แล้วเราไปทาง
ใครปิดประตู
โอ้
มันมีคนปิดประตู เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวประตูมันจะเปิด ในช่วงสุดท้ายนะครับ ซึ่งเราได้เดินผ่านไปทั้งหมดนะ มีกิจกรรม มี jump scare มีอะไรมากมายนะ ก็คือมีเล็กๆน้อยๆให้เราได้ดู แต่มันก็จะได้บรรยากาศของการที่เราเนี่ย เหมือนเข้าไปอยู่ในหนังของ The Conjuring นะ คือในจักรวาลของ Conjuring เนี่ยมันจะมีหลายๆภาคนะครับ ซึ่งมันจะมีจุดเชื่อมโยงแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ชอบในหนังของจักรวาล Conjuring นะ ลองมาดูที่งานงานนี้กันนะครับ งานงานนี้ผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยเขาก็จะมีพวกของฝากให้เราได้ซื้อกันนะครับ ตกลง แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว The Conjuring Universe Tour นะ ที่จัดที่ iconsiam นะครับ อันนี้อะไร อันนี้ Pop Mart เหรอ อันนี้ Pop Mart เนี่ย Pop Mart
ใช่
โอ้เจ็ดพันเลยเหรอ
เป็นเซตเลยเปล่า
เป็นเซต
หลายตัว
Pop Mart ที่ของ Conjuring อะนะ
นี่จริงๆหมูเด้งอะทำนี้ได้หมด
ใช่ใช่ โอเข็มกัด ไออันนี้มันโลโก้สวนสัตว์เลย
ใช่เขาเขียว
<laughs> มันโลโก้เหมือนเขาเขียวเลย เอาไปห้อยครับ แก้วแก้ว
อันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวเขาฉีดยา
เฮ้ยมันมีแต่ระบบมันยังไม่ทำงานตรงเนี้ย
อ๋อ
อ๋อมันเป็นมันเป็นกล่องเนี่ยกล่องสุ่ม โอ้มันมีเป็นสิบตัวเลย
มีคาเฟ่ผีด้วย
อ่ะ
เนี่ยมีคาเฟ่เหมือน
ยังไงแล้วคลิปคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Travel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ